อ๋อขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้รับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกของเรา ให้ต่อเนื่องกัน ทำใจของเราให้สงบทำกายของเราให้สบาย ดับหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ถึงเราหยุดถึงเราดับไม่ได้เราก็หยุดเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวมาน้อมสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง ให้ได้เสียก่อน พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา แล้วก็หมั่นน้อมสำรวจความเป็นอยู่ของเราการกระทำของตัวเอง ให้ได้ตลอดเวลาอะไรควรละอะไรควรเจริญ แต่ละวันแต่ละวันตื่นขึ้นมาแล้วก็ย้อนเข้าไป วันสองวันสามวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีแล้วก็เอาเก็บเอามาพิเคราะห์พิจารณาเอามาแก้ไข ให้เดินปัญญาสู่ วันข้างหน้า รู้อยู่ปัจจุบัน เอาของเก่ามาวิเคราะห์พิจารณา แล้วก็แก้ไขให้เกิดประโยชน์แล้วก็พิจารณาอยู่ปัจจุบัน แล้วการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ การทำจิตของเราให้สงบ <coughs> ถ้าเราไม่ฝึกฝนจริงๆไม่เอาจริงๆก็ยากที่เขาจะสงบนะ เพราะว่าจิตของเราชอบเที่ยว ชอบคิดคิดเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างมีหลายอย่างมาปกปิดเอาไว้ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดกิเลสหยาบ รู้สึกว่าจะรู้กันง่ายๆอย่างเช่นความโกรธเวลาโกรธขึ้นมาก็รู้ชัดเจน โกรธแล้วก็โลภทะเยอทะยานอยากอันนี้จะมองเห็นชัดเจนแต่ความหลงในส่วนลึกๆหลงความคิดหลงอารมณ์ ตรงนี้จะคลายได้ยากอยู่ถ้ากำลังสติไม่เพียงพอ อานิสงส์ความเพียรไม่เพียงพอการสร้างตบะสร้างบารมี อย่างสมมุติทั้งสมมุติทั้งวิมุตติทั้งสองอย่างให้ พร้อมเพรียงกันไปถ้าสมมุติลำบากอยู่สมมุติยังติดขัดอยู่ทางด้านจิตมันก็ไปได้ยากอยู่เหมือนกัน เราก็ต้องพยายามแก้ไขทางสมมุติให้บริบูรณ์คำว่าสมมุติบริบูรณ์คือไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากไม่ถึงกับว่าร่ำรวยมากมายอะไรมีพออยู่พอกินไม่ถึงกับอัตคัดไม่ถึงกับลำบากไม่ถึงกับ เป็นภาระติดหนี้ติดสินทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีแล้วก็คลายพยายามคลายออกคลายออกจากใจของเราให้มันหมด แล้วก็หมั่นวิเคราะห์ตัวเราความสงบจิตที่สงบปราศจากกิเลสเป็นอย่างไร จิตที่คลายออกจากความคิดหรือว่าแยกรูปแยกนาม จิตที่หงายขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างไรความว่างความโล่งความโปร่ง เราต้องพยายามเข้าให้ถึงลักษณะอาการนั้นๆเราต้องมาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ถ้าเรามีสติรู้ตัวได้ต่อเนื่องเราก็จะเห็นการเกิดของจิตเห็นการเกิดของความคิดเห็นตั้งแต่เขาก่อตัวถ้าเรารู้เราเห็นตรงนั้นเราจะสนุกในการดูในการรู้ กำลังสติของเราก็จะพุ่งแรงถ้า เราไม่ตามทำความเข้าใจเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม ไอ้เรื่องการพูดกันจานี่รู้สึกว่าพูดง่ายอยู่แต่การกระทำการลงมือจริงๆนั้นเราต้องเอาให้ทันเหตุการณ์อยู่ปัจจุบันรู้อยู่ปัจจุบันทุกเรื่องในชีวิตของเราตั้งแต่ความคิดนี่เราจะคิดจิตคิดหรือว่าอาการขันธ์ห้ามาปรุงแต่งจิตหรือสติปัญญาเป็นตัวคิด ทำอย่างไร จิตของเราถึงจะ รับรู้สงบรับรู้อยู่ภายในหลักของอริยสัจจิตส่งออกไปข้างนอกเป็นลักษณะอย่างไร อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไรขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขาร เป็นลักษณะอย่างไร เราต้องพยายามดูให้ละเอียดเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราเข้าถึงเข้าใจรู้ลักษณะต่างๆก็อยู่ในกายในใจของเรานี่แหละ จะสนุกดูจะสนุกรู้ถ้าวิบากกรรมเขาคลายก็ยิ่งจะสนุกใหญ่วิบากกรรมคือสมมุติต่างๆเขาคลาย ก็ต้องพยายามกันนะทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความเป็นอยู่สมมุติของเราเป็นอย่างไรราบรื่นหรือไม่ที่พักที่อาศัยยิ่งพระยิ่งชี ยิ่ง คนที่เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติต้องเพิ่มความเพียรมีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนมีความรับผิดชอบที่สูง แม้ตั้งแต่ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะคิด เราละ เราดับทางกายทางวาจาลึกลงไปก็ดับทางใจ จิต ไม่ให้ใจของเราเกิดเราก็พยายาม หมั่นวิเคราะห์ดูทีละเล็กทีละน้อยสักวันหนึ่งเราก็คงเข้าใจแต่ละวันตื่นขึ้นมาความรับผิดชอบของเราสูงหรือไม่ ความเป็นอยู่ของเราสถานที่ของเรา เราต้องพยายามช่วยกันทำทำให้น่าอยู่น่าอาศัยน่ารื่นรมต้องพยายามกันนะเรานี่ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารโตะทำความเข้าใจกันเอานะ